สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
วันนี้มาอยู่กับช่อง We Are ติม
We Are Tim&Tang
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเด็กๆ
นี่โอ้ย
ของตกแต่ง DIY
ของตกแต่งอะไรไว้
อ๋อ เรามาทำ กิ๊บแล้วก็พวงกุญแจ DIY ตกแต่งโดยใช้ วิปครีมกาวใช่ไหมลูก
นี่แบบนี้เลย
นี่ถ้างั้นแกะลองแกะมาดูมีอะไรบ้าง
แกะ
เขาให้กิ๊บกี่อันลูก
5 อันครับ
นี่เขาให้กิ๊บมา5อันนะคะ เขาให้มากี่ชิ้นคะพวงกุญแจ
10ค่ะ
10ชิ้นนะคะ
อันนี้
ชุดนี้แม่ซื้อมาชุดละ199 บาทนะคะ หาซื้อได้ในเพจ Facebook ทั่วไปได้เล
โอ้
ย
ยโอ้ยช่วยด้วย
เป็นไรอ่ะ
นิ้วติด
อ๋อนิ้วติด นี่คือหัวบีบใช่ไหมลูก บีบกาวเนาะเรา
คุณแม่คะ
ค่ะลูก
คือแบบมันไม่ได้มาแบบอันเดียวนะคะมันมากันแบบนี้
โอ๊ย
นี่เขาให้มา4หัวบีบใช่
เลย
โอ๊ย
ไหมคะ
เจ็บมาก
ใช่ค่ะ
ไหนแบบไหนมีแบบไหนบ้าง
มีแบบที่มันเป็นแบบนี้อะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแบนๆเนาะต่อไปเป็นอะไร
อันนี้ก็แบบจะเป็นแบบที่บีบแบบปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันจะกว้างอะด้านตรงนี้มันจะกว้าง
ค่ะ อ๋อหัวกว้างหน่อยใช่ไหมลูก
พี่ครับมันกว้างกว้างมันแบนอะ
อ๋อหัวกว้างหัวแบนใช่ไหมแล้วก็หัวเล็กใช่ไหมลูก ต่อไปเรามาเริ่มทำอะไรก่อนดี
กิ๊บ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 
กิ๊บติดผมนะคะ มาเริ่มกันเลย
สีเอาเป็นสีขาว
นับตังเอาสีดำพี่ตีเอาสีขาวนะมาเริ่มกัน ต้องหมุนฝาแล้วก็แกะ แกะอย่างที่พี่ติมแกะนะคะ แกะออกเขามีที่ดึงใช่แล้วก็เอาหัวบีบหมุนใส่เลยลูก
หัวบีบแบบไหนอะคะเอาแบบนี้
เอาแล้วแต่หนูเลย
เอาแบบนี้ให้ดู
หมุนใส่เลยค่ะ หมุนใส่
โอ๊ย
ยางพี่ติมใส่ยังคะ
ใส่
ใส่แล้วนะนับตังใส่ยางหมุนเลยหมุนใส่เลยลูก นี่เขาก็จะให้กิ๊บแบบนี้มานะคะทุกคนเราต้องทำด้านนี้ลูกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่หนีบเห็นไหม
ออกมาแล้วทุกคนครับมันนูนออกมา
ไหนลองบีบดิบีบ
เฮ้ย
นี่กาวนูนออกมาเลยใช่ไหมลูกไหนพี่เต็มดูสิ โอ้กาวนูนออกมา
ถ้างั้นก็ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลยนะ
โอเค บีบเลยค่อยๆเอาให้เต็มๆมาลูก
เหมือนยาสีฟันเลย
ไหนพี่เต็มดูดิ
หนูทำไม่ค่อยได้
ไม่ได้นะครับก็เลย
ก็เลยให้แม่ทำ
นี่อันนี้แม่หยอดให้นับตังนะคะเพราะว่าเขาบีบไม่ได้เนาะ
น่ารักก็
นี่พี่ติมใส่ดอกไม้ไปแล้วนะ
คือมันแบบ
ทุกคนครับดูนี่
แล้วคือเขาก็ทำลายแบบน่ารักมากเลย
แล้วตาใส่ ใช่เขาให้มาแบบน่ารักมากเลยเนาะแล้วเราก็เอาท็อปปิ้งอันนี้โรยด้วยโรยหน่อยนึง โอ้ยของน้ำตังเป็นรูปหมี
หนูเอาคีบได้ไหม
โรยไงน้ำตังโรยไง น้ำตังโรยอย่างนี้ โรยตรงกาวๆลูกจะได้ติด
โบโรนี จะดีถ้ามัน
ของตังมันไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่สวยไม่เป็นไร
อันนี้สวยไหม
น่ารักไหมคะ
ชอบมากไม่อันตรายกับเด็ก
นี่ของติมได้แล้วหนึ่งชิ้น ของนับตังก็ได้แล้วหนึ่งชิ้นเขาไม่หลุดเลยนะเพราะว่าเขาเป็นกาวใช่ไหมลูก
ก็แบบกาว
ใช
แต่ว่าทำไมเมื่อกี้มันหลุดอ่ะ
่ อ้าวหนูใส่ไปไม่แน่นไงลูกเพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาแห้งแล้วก็เขาก็จะติด
ว้ายมันหล่นออกไปแล้ว
ต่อไป เขาทำกิฟต์อีกชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ
อยู่พี่
ดูซิว่าครั้งนี้จะต้องให้แม่ช่วยหรือเปล่า
ต้องช่วยแล้วล่ะ
บีบแล้วจับกิฟต์ได้สิลูก
หนูคิดว่าคราวนี้หนูจะเอากระต่าย
อะไรนะ
คราวนี้หนูจะเอากระต่าย
กระต่ายเลยเหรอ บีบเลย
อันนี้รู้สึกจะบีบง่ายกว่าอันก่อนแฮะ
มันเริ่มจะ
มาช่วยหน่อย
<laughs> อะไรนะ
มาช่วยหน่อย
<laughs> นี่เป็นอย่างนี้สิครับปั๊บ อ๋อมันเป็นแบนๆนะเนี้ยเป็นแบนๆ
โอเคหนูได้แล้วได้ที่แล้ว
โอ้โหแบนๆยากเหมือนกันนะเนี่ยลูก
นี่
นี่พี่เตรียมใส่กระต่ายใช่ไหมลูก
เลย
ได้รู้ไหม
หยิบเลยแล้วกัน
โอเค
Okay.
โอ้ยน่ารักเชียว นี่พี่เตรียมเอาใส่แล้ว
เสร็จแล้ว
เอาไข่มุกใส่น้ำตาลเอาใส่ด้วยดิเอาท็อปปิ้งโรยด้วย ลองดูสิ นี่พี่ติมได้แล้วน่ารักเชียวลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูต้องโรยผงไอซิ่งด้วย
น้ำตาลใช้มือเลยนะ โอเค น้ำตาลเสร็จยังครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จนะอุ้ยลิงเหมือนตังเลยอะอันเนี้ย อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ลิง
อ๋อไม่ใช่ลิง
ถ้ามันคู่กันนี่ก็คือน่ารักมากเลยอะ
ต่อไปทำ
พวงกุญแจ
เรามาทำพวงกุญแจกัน จะออกแบบยังไงกันนะเด็กๆน้ำตังก็เอาลูกไอติมเหรอ
ถ้างั้นหนูเอาอันอื่นก็ได้
พี่ติมเอารูปไหน
มันมีหลายทรงนะทุกคน
ใช่มีหลายทรงไหน มีทรงอะไรบ้างไหนดูซิ
ดูสิ
โอ้เขาให้มา10 ชิ้นใช่ไหมลูก
10
ชิ้นก็10ชง
10ชงเหรอ
10 ทรงเขาให้มา 10
10 เมื่อกี้ติมบอกว่า10ชง
ลูกติด เฉย
นี่เขาให้มา10 ชิ้นนะ มีรูปอะไรบ้างไหนลองดูซิไหน
มีรูปมิกเกอร์เมาส์ก้อนเมฆวงกลมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมอมยิ้มกระดูกไอติมแมว น้ำ
จุดน้ำ
พี่ติมก็เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะเลือกมาทำอะไรก่อนด
วงกลีมเป็น
ไหน
เจ้าแมว เอาเข็มเอาแมว
นี่พี่ติมเอาแมวนะคะน้ำตาก็จะเอาแมวเหมือนกันนะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
โอเคแต่ก่อนอื่น
น้ำตาใช้สีอะไรคะลูก
ชมพูครับ
สีชมพูนะพี่ติมใช้สี
อ้าวหาย
ฝา
ฟ้าฟ้ามินมินเนาะลูกเนาะสี นี
บอกแค่นั้น
่ เราก็จะได้แบบนี้วาดกรอบตามรูปก่อน และอย่าให้ออกนอกเส้นสิครับช่วยในเรื่องการฝึกสมาธิให้เด็กๆด้วยนะคะ ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะเด็กๆเขาก็จะออกแบบในแบบของเขาที่เขาอยากทำเนาะ
No.
ดูพี่ติ๋ม
No. นี่เอสแอนคุณห้ามมายุ่ง
เอาให้เต็มสิลูก ใส่ให้เต็มเลย
มันติดขัดกับตรงนี้มัน
ไม่จบคือไม่ได้ไปสินะ
เรียบร้อย
โอ้โหดูหน้าตานะคะเขาเหมือนเขาบีบเค้ก เต็มเว้นรูไว้ยัง
บายบาย
ต้องเว้นรูด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใส่
น่าช่วยหน่อยสิ
อันนี้พี่ติมต้องให้แม่ช่วยหน่อยนะ
แล้วก็หน่อย
ไม่ได้ใช่ยังไม่ถนัด ไม่เป็นไร
โอ้โห
เอานี้ก็ได้
แค่นี้นะ
นี่ได้แล้ว
นี่เขียน
ต่อไปเอา เรซินใส่เลยลูก
ไหน
เรซินเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ
มันมีอีกไหม
ใช่น่ารักด้วยแต่ละชิ้น
ทุกคนนี่ ให้คอมเมนต์มาว่าน่ารักไหม
ใช่หน้าเหมือนนับตังเลยอ่ะ
นี่
<laughs> นี่หน้าเหมือนพี่ติมเลยเป็นหมีใช่ไหม
มัน
ไอศครีม สุดลอลิป๊อปหนูจะเอาแต่สีแดง
ทุกคนพิมพ์มาว่าอันนี้หน้าเหมือนคุณแม่ไหม
Yes. แล้วเอาท็อปปิ้งโรยเลย
ทุกคนครับ มันจะโรยแบบพิสดาร
หยิบเลย
ทำท่า เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะ แล้วเราถึงจะใส่พวงกุญแจได้เนาะ
อุ้ย ทุกคนครับ
ครับ
ทำไปเละไป
ทำไปเละไป ต่อไปพวงกุญแจอีกชิ้นหนึ่งจะเอารูปอะไรคะ
อันนี้จะเอาเป็นลูกวงกลม
ไอติม
นับตังเป็นไอติมนะพี่เต็มเป็นวงกลมนะคะ
มันตั้งสีขาว ขาวสวยมากเลย
ของคุณน่ะสีขาว
ครับ
นี่ครับนับตังเอา นี่เลย ดอกไม้ ใส่ลงไปแล้ว แล้วไหนใส่อีก
ได้อันเดียวครับ
ถ้างั้นเอาท็อปปิ้งโรย อ๋อ เขาโรยไปแล้ว
และ
ต้องเหลือ ที่เป็นรูๆไว้เนาะเพื่ออะไรลูกเพื่อไว้ให้อะไรนะ
ใส่
ใส่นี่ ที่ร้อยเป็นพวงกุญแจ
คนครับผมสั่งใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เราทิ้งไว้ให้มันแห้งมันก็จะเริ่มแข็งเองใช่ไหมคะลูก
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้เริ่มแห้งนะ
เริ่มแห้งแล้วนะ เอาเลยลูกเป็นรูปฟัน
ฟันไม่เอาทุกคนครับทุกคน ก็คือ เมื่อกี้ต้องไปล้างมือล้างอันนี้ใช่ปะ ปรากฏว่ามันออก ถ้างั้นอะเราจะเอาพวกนี้ไปโดนฝนไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วลูกเพราะว่ามันจะละลายใช่ไหมคะ
อะไรหาย
เพราะว่าถ้ามันยังไม่แข็งมันก็จะละลายนะ นี่
แต่ถ้าแข็งมันล้างไม่ออก
ใช่แค่แข็งตัวแล้วจะเซตตัวไงลูกมัน นี่
ไปทำอีกลูก
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยเลยค่ะ
พวงกุญแจแข็งตัวแล้วแล้วเราก็จะเอานี่นะคะโซ่อย่างนี้ร้อยเข้าไปในรูที่เป็นรูตรงนี้นะ ที่เป็นรูตรงนี้ แข็งแล้วเนาะไหนดูข้างหลังนี่ เห็นไหมไม่หลุดเลยเนาะเพราะว่าเขาแข็งตัวเซ็ตตัวแล้ว
เคาะก็ไม่หลุด
วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆแล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำพวงกุญแจและกิฟต์
สนุกค่ะ
DIY
สมาธิแล้วก็ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ
แล้วก็จะได้
ความ
จินตนาการ
แล้วก็ความรู้ความคิดเห็นของตัวเอง
อ๋อว่าอยากทำอะไรใช่ไหม
ใช่อย่างหนูเนี่ยชอบกระต่ายมากเลยหนูก็เลยเอากุญแจ แต่จริงๆก็อยากทำคิโนมิมากเลย นี่ มันมีพวงกุญแจแบบ
ใช่ อันนี้ก็ยังเหลือของใช่ไหมลูก เราก็เก็บไว้ทำต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนปิดคลิปเนี่ยหนูก็จะทำอันนี้ต่อเลย
เราก็จะทำต่อเลยนะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
นี่เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย น่ารักเชียว
ชักกันบอล
มันอยู่ในเรื่องคิโลวิ
อ๋อคิโรมิโอเค ถ้างั้นวันนี้เราต้อง
ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง We Are Tim&Tang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวยอะ